ได้มากกว่า570,000ได้ไหม570,000
57
570,000 บาท
57ได้ไหมลูกค้า
570,000รับไหมคะลูกค้า570,000
5ต้นๆยังไม่ถึง
ใช่แล้วค่ะออนไลน์รับไหม570,000
57ไปก่อนได้ไหม
ใช่แล้วค่ะ
51ไม่ได้ขอ57ก่อนลูกค้า
570,000 รับไหมคะลูกค้ามีไหม
ค่ะ เปิดไหมคะ57
ออนไลน์รับไหมคะ570,000 บาท
เปิดก่อนได้ก่อนนะคุณลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ
เปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนเดี๋ยวถามกรรมการให้
ใช่แล้ว570,000ยังไม่ได้ลูกค้า560,000ได้ไหม560,000
อ่ะ56แล้วค่ะ
560,000 บาท
จาก600,000เลยนะลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้เหลือ560แล้วด้วย
ออนไลน์เปิดราคาเลยไหมเปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนลูกค้ากดราคาไม่ได้แจ้งได้นะที่ร้านรับไหม
กดราคาได้เลยนะ
30589 30190 30200
รอราคาไหนอยู่คะหน้าร้าน
อันนี้รับไหม560,000
560,000ได้ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เปิดเลยลูกค้า
รับไหมคะไม่หมื่นกว่าลูกค้ารถเกียร์ออโต้สีแดงค่ะ
รถปี23จะปี23ด้วยนะคะ
ปอร์โคนะเปิดราคาไหม
เปิดราคาไหมคะ
ที่ร้านเปิดราคาไหมคะ560,000 560,000อีกนิดลูกค้า550,000ได้ไหม550,000
550,000
550,000ได้ไหมคะ
ขอมากกว่า510,000หน่อยค่ะตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ 501,000ยังไม่ถึงค่ะ
ยังไม่ถึงค่ะ5ต้นๆยังไม่ได้เลย
มาเลยค่ะ550,000 บาท
550,000
ออนไลน์ขอบคุณค่ะให้ราคามาแล้วค่ะ550,000ให้ราคามาก่อนแล้วถ้ามีมากกว่านี้เชิญค่ะสู้ต่อแข่งขันราคาได้เลยลูกค้าสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยนะถ้าได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ552,000ราคาแล้ว552,000แล้วสู้ต่อไหมกดราคาต่อได้เลยค่ะลูกค้ากดไม่ได้แจ้งได้กดไว้ได้เลยจะได้ไม่เสียสิทธิ์กันนะที่ร้านก็ยกได้เลยนะไม่ต้องรอนะตอนนี้552,000ออนไลน์แล้วค่ะสู้ต่อไหมลูกค้ากดราคาต่อได้เลยนะ52ออนไลน์แล้วค่ะ2,000
ออนไลน์ เปลี่ยน
4,000ที่ร้านแล้วค่ะ554,000ในร้านแล้วค่ะ4,000 6,000ที่ร้านนะ56ในร้านแล้วค่ะสู้ต่อกดราคาต่อ8,000ออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วค่ะอีกสมัยไหมคะลูกค้ากดราคาต่อได้เลยนะ5,000ออนไลน์แล้วค่ะที่ร้านก็ยกได้ 60ราคาไปแล้วค่ะ560,000ในร้านหมดแล้วค่ะสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยค่ะราคาที่ขายแล้วค่ะ2,000ออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วค่ะ562,000กับแล้วสู้ต่อยกใหม่ลูกค้า4,000ราคาไปแล้วค่ะ564,000แล้วค่ะแล้ว6,000ราคาไปแล้วสู้ต่อไปต่อได้เลยค่ะ566,000นะ8,000ราคาไปแล้ว568ราคาไปแล้วสมัยกับลูกค้ากดราคาต่อได้เลยค่ะ568อะไรที่อยากก็ยกได้เลยนะลูกค้าไม่ต้องรอนะได้มากกว่า70ราคาไปแล้วค่ะ72ราคาไปแล้วค่ะ572,000ราคาสู้ต่อไม้74ราคาไปแล้วค่ะ574,000ราคาแล้ว6,000ราคาไปแล้วค่ะ576อะไรราคาสู้ต่อไปต่อได้เลยลูกค้าได้มากกว่าเชิญเลยค่ะ576,000 78ราคาไป80ที่ร้านนะ580ที่ร้านราคาไปแล้วสู้ต่อไปราคาต่อได้เลยค่ะ580ในร้านแล้วค่ะ500,000
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน
บาทจะ2ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะ582ราคาไปแล้วสู้ต่อยกใหม่ได้เลยค่ะ582อะไรนะ582,000ราคาสู้ต่อยกได้เลยค่ะ582,000นะ582,000
อะไร
582,000นับ1
นับหนึ่ง
582,000นับ2 582,000นะอยู่ที่ออนไลน์ปั๊มเลข30572สู้ต่อไหมลูกค้ายกได้เลยสู้ต่อกดราคาต่อได้เลยค่ะ84ราคาไปแล้วค่ะ584,000ราคาแล้วสู้ต่อไปต่อ6,000ราคาไปแล้วค่ะ586,000ราคา586,000ได้มากกว่าเชิญเลยค่ะ586,000นะ586,000
สอง
586,000นับ1
นับหนึ่ง
586,000นับ 2 586,000นะอยู่ที่ออนไลน์นะคะปั๊มเลข30572ค่ะถ้ามีมากกว่านี้กดราคาต่อได้เลยที่อยากก็ยกได้เลยนะ586,000
นับสอง
บาทลูกค้าออนไลน์นะ586,000 บาท นับ3ขายค่ะ
ต่อขายเชื่อไลน์ค่ะ 586,000 บาทออนไลน์ได้ไปใช่ไหมเป็นเลข30572 30572ประมูลได้เป็นในราคา 586,000 บาทขอบคุณค่ะ